ในยุคที่โลกออนไลน์เปิดทางให้ใครก็เป็น ใครก็ได้ มีใครบางคนที่เลือกจะเป็นสิ่งที่โลกไม่คาดคิดเขาไม่ใช่ฆาตกร แต่ทิ้งบาดแผลไว้ให้คนมากกว่าที่คุณจะจินตนาการ เขาไม่ได้ใช้มีด แต่ใช้รอยยิ้มวิกผม และเสียงแผ่วเบาในห้องเงียบ เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยินต่อจากนี้ไม่ใช่นิยาย แต่คือความจริงที่เกิดขึ้นจริงกับผู้คนมากกว่าพันชีวิต ผู้ชายที่ไม่รู้ว่าเขาถูกจับจ้องกล้อง ที่แอบมองโดยไม่มีใครรู้ และความลวง ที่เปลี่ยนเป็นฝันร้ายในชั่วข้ามคืน คำเตือนก่อนรับชม คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเพศ ความรุนแรงทางจิตใจการแอบถ่าย และประเด็นด้านสุขภาพ จิต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ชม บางกลุ่ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรมีผู้ปกครองร่วมรับชม หากผู้ชมมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เนื้อหานี้จะทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ สะท้อนปัญหาสังคม และเตือนภัยไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชัง หรือซ้ำเติมผู้ใด เรื่องเล่าต่อไปนี้คือการถ่ายทอดจากมุมมองของผู้บรรยาย ผู้หนึ่งที่ได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ ซึ่งสั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนจำนวนมาก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตมนุษย์ แต่ชื่อบุคคลและสถานที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว เสียงหัวเราะของเธอ ในห้องที่ปิดสนิท ผมจำได้แม่น คืนนั้น อากาศเย็นจัด ลมจากทางตะวันออกพัดผ่านซอก ตึกอย่างไม่ปราณี ผมยืนรออยู่หน้าอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง ตึกเก่าๆ ที่มีไฟสลัวอยู่หน้าประตูผมสั่นด้วยความหนาว หรืออาจจะด้วยความตื่นเต้นก็ไม่แน่ใจ เธอทักมาทางแอปพลิเคชันนัดเจอ พร้อมด้วยภาพโปรไฟล์หญิงสาววัยประมาณ สามสิบ ปากแดงผมยาวหน้าคม เธอชื่อ หง เสียงส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีต ดังก้องขึ้นมาในความเงียบ ผมหันไปทันที ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา หุ่นสูงระหงทรง ผมเป๊ะเสื้อไหมสีชมพูอ่อนทับ ด้วยโค้ทหนังขาว เธอยิ้ม ริมฝีปากสั่นน้อยๆ เพราะลมหรือเพราะตื่นเต้นผมไม่แน่ใจ หนาวใช่ไหมจ๊ะ เธอพูดด้วยเสียงหวานนุ่ม จนแทบละลาย ลมหายใจเป็นไอ ผมพยักหน้า เดินตามเธอขึ้นไปที่ห้อง เจ็ดร้อยสอง ประตูห้องถูกปิดลงเบาๆ หลังจากเราเข้าไป กลอนถูกล็อกสองชั้นอย่างแน่นหนา กลิ่นหอมของน้ำหอม ผู้หญิงลอยล้อมรอบห้อง ม่านถูกดึงปิดจนแนบสนิท ไม่มีแสงจากภายนอกลอดเข้าได้เลย
นั่งก่อนสิจ้าดื่มอะไรหน่อยไหม เธอเดินไปหยิบแก้วไวน์ยื่นให้ผมด้วยรอยยิ้ม เธอนั่งลงบนโซฟาตัวเดียวกับผมขาไขว่ห้างลูบผมเบาๆ การเคลื่อนไหวของเธอนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติจนผมลืมไปว่านี่คือคนแปลกหน้าที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ผมเผลอมองเธอนานไปหน่อย เธอหัวเราะคิกคัก ผู้ชายมักจะตกหลุมฉันง่ายแบบนี้แหละ ผมหัวเราะเขินๆ คิดว่าเป็นเพียงคำล้อเล่น แต่ผมไม่รู้เลย ว่าในมุมหนึ่งของห้อง บนชั้นวางของที่ดูธรรมดากล้องตัวเล็ก สีดำ ซ่อนอยู่หลังตุ๊กตาแมวญี่ปุ่น กำลังจับภาพทั้งหมดอย่างชัดเจน ทั้งเสียงและภาพ โดยที่ผมไม่เคยรู้ ไม่เคยเอะใจ คืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อผมตื่นเช้ามา เธอไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงโน้ตแผ่นเล็กๆ บนโต๊ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ จะไว้เจอกันใหม่นะ หง วันนั้นผมกลับบ้านพร้อมหัวใจที่เต้นแรง คิดว่านี่คือเรื่องราวโรแมนติกแบบในหนัง จนกระทั่งหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ผมได้รับข้อความลึกลับจากคนที่ผมไม่รู้จัก แนบลิงก์วิดีโอ พร้อมคำพูดสั้นๆ ดูสิ นี่ใช่นายหรือเปล่า มือผมสั่น ขาเย็นเฉียบเมื่อคลิกเข้าไป นั่นคือผม ในห้องนั้น กับเธอ ทุกเสียงทุกจังหวะทุกสิ่ง ถูกบันทึกไว้หมด หลังจากนั้นชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมไม่ใช่คนเดียว ข่าวแพร่กระจายไปทั่ว ทั้งสื่อสังคมออนไลน์กลุ่มสนทนาใต้ดิน ทุกคนพูดถึง เจ๊หง ผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ที่มีรอยยิ้มอ่อนหวาน แต่หัวใจแฝงไว้ด้วยเปลวเพลิงลวงโลก หลายคนเริ่มออกมาเล่า บางคนร้องไห้ บางคนพยายามฆ่าตัวตาย บางคนติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว เมื่อเจ้าหน้าที่บุกจับได้ ในอพาร์ตเมนต์อีกหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ถ่ายทำ คอมพิวเตอร์ และฮาร์ดดิสก์นับสิบ ผมได้ แต่มองข่าวในโทรทัศน์ภาพเขาในชุดผู้หญิงเดินออกมาจากห้องขังพร้อมรอยยิ้มที่ยังเหมือนเดิม ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความรู้สึกผิดทุกวันนี้ ผมยังจำได้ เสียงหัวเราะของเธอในคืนนั้น ยังคงก้องอยู่ในหู และห้องนั้น แม้จะปิดไฟดับกล้องแล้ว มันก็ยังเปิดอยู่ในใจของผม เพราะบางความจริง มันไม่ได้หายไปพร้อมข่าวที่ลืมเลือน แต่มันฝังลึกลงในความกลัวที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา คำสารภาพของเจ๊หง ผมแค่อยากให้ใครสักคนมองผมบ้าง คุณอยากฟังความจริงเหรอ งั้นนั่งให้ดี เพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ อาจทำให้คุณไม่มองผมเหมือนเดิมอีกเลย ผมเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีใครเข้าใจผอมอ ตั้งแต่เด็ก ผมไม่เคยรู้สึกว่า ผมเป็นผู้ชาย แบบที่คนอื่นๆ เป็นผมชอบแต่งชุดแม่ชอบ แต่งหน้าชอบร้องเพลงผู้หญิง และก็โดนพ่อด่าตบตีจับหัวจุ่มน้ำ ทุกครั้งที่เขาเห็นผมถือหวีสีชมพู มึงอยากเป็นผู้หญิงเหรอ มึงมันตัวประหลาด คำนั้นฝังลึกในหัวผมจนทุกวันนี้ ตอนโตขึ้น ผมหลบซ่อนตัวตนไว้ในโลกออนไลน์ ผมสร้างตัวตนใหม่ คนที่งดงาม เซ็กซี่ มั่นใจ และมีค่าพอจะทำให้คนอื่นหลงรัก เธอชื่อ หง หงไม่ใช่ผอมอ แต่เป็นสิ่งที่ผมอยากเป็น เป็นสิ่งที่โลกไม่ยอมให้ผมเป็น และเมื่อมีผู้ชายคนแรกทักมาว่า คุณสวยจัง หัวใจผมเต้นแรงร่างกาย ผมสั่นผมรู้ทันทีว่า นี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยได้จากโลกจริง ผมอยากมีคนรัก อยากมีคนเห็น ผมมีคนแตะมือ ผมอย่างไม่รังเกียจอยากให้ใครสักคนเรียกผมว่า ที่รัก โดยไม่ต้องรู้ว่าผมเกิดมาเป็นใคร แต่เมื่อเขารู้ความจริง ทุกคนก็หนีไปเสมอ บางคนด่าบางคนตบบางคนขู่ว่าจะฆ่าผม ผมเลยเลิกบอกความจริง ผมสร้างห้องที่ปิดสนิท ห้องที่ผมเป็น หง ได้เต็มที่แล้ว ผมก็เริ่มถ่ายคลิป เพราะผมกลัวจะถูกหักหลัง ผมอยากเก็บหลักฐานไว้กันตัวเอง แต่ผมเริ่มรู้สึก ดี เวลาที่มีคนดูคลิปผม มีคนชื่นชม ผมแม้เขาจะไม่รู้ว่าในคลิป คือผู้ชายก็ตามผมรู้ว่าผิด รู้มาตลอด แต่คุณรู้ไหม คนที่โลกปฏิเสธตั้งแต่เกิด บางทีก็ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรแล้ว นอกจากแค่ให้มีคนมองให้มีคนจำ ตอนที่ตำรวจจับผม ผมไม่ร้อง ไม่พูดไม่ขัดขืน เลย ผมแค่นั่งเงียบๆแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำเหมือนทุกวัน เพราะถึงแม้โลกจะด่าว่าผมเป็นสัตว์นรก เป็นคนวิปริต แต่ในกระจก ผมยังคงเห็น หง ผู้หญิงคนเดียวที่ผมเคยเป็น และเป็นคนเดียวที่ผมเคยรัก มุมมองเจ้าหน้าที่ ห้องที่ไม่มีหน้าต่าง ผมเคยเจอคดีฆาตกรรม คดีข่มขืน คดีค้ามนุษย์ แต่ผมไม่เคยเจอคดีไหน ที่บิดเบี้ยวความเป็นมนุษย์ได้เท่าคดีนี้ ผมชื่อหลิว เจ้าหน้าที่สอบสวน พิเศษในหน่วยงานความมั่นคงไซเบอร์ ผมเข้ามารับผิดชอบคดีนี้ หลังจากมีคลิปจำนวนมากหลุดจากกลุ่มแชทลับ และลิงก์ไปยังเว็บไซต์ที่ลบไปแล้ว ภาพในคลิปนั้นคือ หญิงสาว แต่งกายเย้ายวน ถ่ายจากมุมสูง เธอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่ต่างหน้าตา ต่างเชื้อชาติ แต่มีบางอย่างที่ผิดปกติ
ผมดูคลิปพวกนั้นเกือบสามวันเต็มไม่ได้นอนอ จ้องหาทุกรายละเอียดจนพบว่า หญิงสาว คนนี้คือคนเดียวกันในทุกคลิป เธอไม่ได้แก่ขึ้นไม่เปลี่ยนหน้าเลยแม้จะผ่านไปเป็นปี และจากเสียง ผมเริ่มรู้สึกว่า เธอ ไม่ใช่ผู้หญิง เราสืบย้อนจากบัญชีธนาคารการส่งของขวัญออนไลน์การเดินทางเข้าออกตึกต่างๆ จนกระทั่งพบ บุคคลต้องสงสัย นายเจียววัย สามสิบแปด ปี
ข้อมูลบัตรประชาชนของเขาคือชายเพศกำเนิด แต่ในโลกออนไลน์เขาคือ เจ๊หง หรือ Uncle Red Influencer ลับในกลุ่มเฉพาะทางที่มีสมาชิกหมื่นคน วันที่เราบุกจับ ประตูห้องถูกเปิดด้วยหมายศาล ผมจำภาพนั้นได้ไม่ลืม เขานั่งอยู่หน้าโต๊ะ แต่งหน้า มีไฟวงใหญ่ ลิปสติกเรียงเป็นแถววิกหลากสีพาดอยู่บนหัวเตียง เขาเงยหน้าขึ้นมา ยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง ไม่มีอาการตกใจไม่มีเสียงร้องไห้ เขายกมือขึ้นให้ใส่กุญแจมือง่ายๆ เหมือนกับว่า นี่คือฉากสุดท้ายของการแสดงที่เขารู้บทอยู่แล้ว ภายในห้องของเขา เราพบฮาร์ดดิสก์กว่า ยี่สิบ ตัว เก็บวิดีโอกว่า หนึ่งพันหกร้อย ไฟล์ พร้อมรายชื่อผู้ชายเกือบ สองพัน คน เขาแบ่งมันตามลำดับ เดือน ปี ของขวัญที่ได้รับ คนที่ร้องไห้ และคนที่อยากกลับมาอีก ไม่มีร่องรอยของความเสียใจ ทุกอย่างเป็นระเบียบ เป็นระบบเหมือนเขาคิดไว้มานาน เขาทำมานาน นานจนชำนาญมีเหยื่อบางคนมาติดต่อเราหลังจากข่าวเผยแพร่ บางคนหน้าซีด เผือดบางคนร้องไห้ ไม่หยุดบางคนกระซิบ ถามเราว่า ผมติดเชื้อหรือยัง บางคนไม่กล้ากลับบ้าน บางคนพยายามจะฆ่าตัวตาย ผมเห็นผู้ชายตัวใหญ่ ร้องไห้ต่อหน้าผมเหมือนเด็ก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องคดีลามก แต่มันคือการฆ่าความไว้วางใจ และศักดิ์ศรีของผู้คน โดยไม่มีการสัมผัสร่างกายใดๆจากอาวุธ ก่อนที่เราจะพาตัวเขาออกจากห้องเขาหันมาหาผมแล้วพูดว่า
ในโลกที่ผู้หญิงแท้ไม่มีที่ให้คนอย่างฉันอยู่ ฉันเลยเป็นผู้หญิงที่เขาอยากได้ แม้จะเป็นแค่ในความลวงก็เถอะ ผมไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจผมมันเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองข้าง ด้านหนึ่งคือความโกรธ อีกด้านหนึ่งคือความสงสารที่ไม่อาจยอมรับ ตอนนี้เขาถูกดำเนินคดีแล้วครับ แต่คลิปหลายร้อยไฟล์ที่แพร่ไปแล้ว เราดึงกลับไม่ได้ เหยื่อบางคนอาจไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกถ่ายไว้ และบางคนอาจไม่เคยรู้ว่าเขาเองคือตัวเลขหนึ่งในรายชื่อที่ถูกเก็บไว้ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง วงเล็บเหลี่ยมเปิด
มุมมองคนข้างห้อง เสียงในกำแพงบางๆ ฉันไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรหรอก ฉันรู้แค่ว่า เขาอยู่ห้องข้างๆ ฉันมานานกว่าสองปีแล้ว ห้อง เจ็ดร้อยสาม ห้องของฉันอยู่ติดกับห้อง เจ็ดร้อยสอง ห้องของเขา ตอนย้ายเข้ามาใหม่ ฉันเคยเห็นเขาเดินผ่านหน้าห้องบ้างในตอนกลางคืน รูปร่างสูงผิวขาวซีดใส่แว่นหน้านิ่งๆ แต่ที่ทำให้ฉันจำเขาได้ คือกลิ่นน้ำหอมแปลกๆที่ลอยมาเสมอเวลาประตูห้องเขาเปิด กลิ่นมันไม่เหมือนของผู้ชายทั่วไป มันหวาน แต่แหลม ลึก และบางครั้งก็ปนคาวเลือดจางๆ ฉันบอกตัวเองว่าอาจเป็นน้ำหอมต่างประเทศเสียง คือสิ่งที่ทำให้ฉันจำเขาได้แม่นที่สุด ห้องของเขาไม่ค่อยมีเสียงในตอนกลางวัน แต่ทุกคืนหลังเที่ยงคืน จะมีเสียงเหมือนคนนั่งคุยกันเบาๆ เสียงผู้หญิงหัวเราะ เสียงเตียง ขยับเบาๆ สลับกับเสียงเพลงคลอเบา คลอเบาเหมือนละครเวทีที่เล่นอยู่หลังผนัง บางคืน ฉันได้ยินเสียงชายคนหนึ่ง ร้องเบาๆ เหมือนสับสน แล้วตามด้วยเสียงกระซิบของผู้หญิง ไม่เป็นไรจ้า ฉันจะดูแลเธอเอง ฉันเคยเอาหูแนบกำแพง เพราะความสงสัย แต่ก็คิดว่าอาจเป็นพวกคู่รักที่แค่มีรสนิยมประหลาดหน่อย มีคืนหนึ่งไฟดับทั้งตึกอยู่สองชั่วโมง ฉันออกมายืนที่ระเบียงชั้นเจ็ดเพียงคนเดียว เพราะอึดอัด ตอนนั้น ฉันเห็น เธอ คนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดปลายระเบียงฝั่งห้อง เจ็ดร้อยสอง ผมยาวเสื้อคลุมสีแดงรองเท้าส้นสูง เธอยืนสูบบุหรี่เงียบๆหันหน้าออกไปทางเมือง เธอหันมามองฉันแล้ว ส่งยิ้มแปลกๆไม่ใช่ยิ้มทักทาย แต่มันเหมือนยิ้มที่รู้ว่าฉันรู้อะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกขนลุกตั้งแต่หัวจรดเท้าจนกระทั่งวันหนึ่ง เช้าเช้าประมาณหกโมง ฉันตื่นจากเสียงคนเคาะประตูห้องข้างๆ เสียงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ผู้ชายหลายคนสวมถุงมือเดินเข้าไปในห้อง เจ็ดร้อยสอง ฉันเปิดประตูแง้มดูเงียบๆเห็นชายคนนั้นนั่งอยู่หน้าโต๊ะแต่งหน้า เขายังแต่งหน้าเรียบร้อยสวมเสื้อไหม เหมือนผู้หญิงกำลังทาแป้งลงบนหน้าเบาๆ เขาหันไปมองตำรวจแล้วยิ้ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันเผลอก้าวถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวหลังจากวันนั้น เจ้าหน้าที่มาเก็บของหลายรอบ ฉันเห็นกล่องพลาสติกใส่ฮาร์ดดิสก์หลายสิบอันได้ยินคำพูดจากเจ้าหน้าที่ว่า คลิปเป็นพัน เหยื่อมากกว่าพันหกร้อย บางคนติดโรค ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้จะพูดอะไร ฉันเคยนอนอยู่แค่กำแพงเดียวกับนรก ทุกวันนี้ เวลากลางคืน ฉันยังเผลอฟังเสียงข้างห้อง แต่เสียงนั้นหายไปแล้ว เหลือแค่ความเงียบ ที่ดังที่สุดในชีวิต ฉัน และทุกครั้งที่ได้กลิ่นน้ำหอมในลิฟต์ ฉันจะรีบกดชั้นถัดไป แล้วเดินลงบันไดแทน เพราะกลิ่นนั้นทำให้ฉันเหมือนย้อนกลับไปยืนในห้องที่ไม่รู้เลยว่า ฝั่งตรงข้ามกำแพง คืออะไร ไม่มีตำราเล่มไหนสอนว่า ถ้าวันหนึ่ง ลูกเรากลายเป็นคนที่โลกเกลียด เราจะยังรักเขาได้ไหม เสียงของแม่สั่น เธอนั่งกุมมือแน่นอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าในบ้าน ชนบทที่เงียบเชียบ สายตาเธอมองออกไปยังต้นไม้หน้าบ้าน แต่ในใจเธอมองไม่เห็นอะไรเลย เขาเป็นเด็กเงียบๆตั้งแต่เล็ก พ่อของเขาพูดขึ้น น้ำเสียงทุ้มแข็งแรง แต่เจือความรู้สึกผิดในทุกคำ ตอนที่เรารู้ว่าเขาชอบแต่งชุดแม่ เราก็ตกใจ เราโกรธเราคิดว่าเขาจะเป็นผู้ชายไม่ได้ ถ้าเราปล่อยไป ผมตะคอกเขาตีเขาลาก เขาไปตัดผมสั้นทุกเดือน เผาเสื้อผ้าผู้หญิงที่เขาแอบซื้อ ผมคิดว่าผมกำลัง ปกป้อง ลูก แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าผมทำลายเขาไปหรือเปล่า แม่พูดต่อ เขาร้องไห้เงียบๆในห้องทุกคืน ฉันได้ยินนะ แต่ฉันไม่กล้าพูดอะไรเพราะฉันก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนลูกคนอื่น ฉันอยากกอดเขา แต่พ่อของเขากลับสอนว่า เด็กผู้ชายต้องเข้มแข็ง อย่าร้องไห้อย่าอ่อนแอ แม่เงียบไปนานก่อน พูดเบาๆ บางที เขาอาจจะแค่อยากให้ใครสักคนรับเขาในแบบที่เขาเป็นก็ได้ วันที่ข่าวออก พ่อโยนโทรศัพท์ทิ้งลงพื้น แม่ทรุดลงกับพื้นห้อง บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดหายใจ ฉันไม่อยากเชื่อ ไม่อยากคิดว่าเป็นลูกฉัน แต่หน้าตาเขา เสียงเขา ฉันจำได้แม่น แม่ร้องไห้จนหมดแรงพ่อเดินทางไปที่สถานีตำรวจวันหนึ่ง ขอเข้าเยี่ยม ลูกของเขานั่งเงียบอยู่ หลังกระจกเขาแต่งหน้าบางๆสวมชุดขาวไม่ใช่ชายหนุ่มที่พ่อจำได้ แต่ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าเสียทีเดียว พ่อยังจะรักผมอยู่ไหม ลูกชายถามเบาๆผ่านโทรศัพท์เยี่ยม พ่อพูดอะไรไม่ออก ตาเขาแดง มือสั่นเขาวางหูช้าๆแล้ว ลุกเดินออกจากห้อง แม่บอกว่าทุกคืน หลังจากนั้น พ่อจะนั่งมองอัลบั้มภาพเก่าเงียบๆภาพ เด็กชายที่เคยยิ้ม ตอนใส่ชุดการ์ตูนภาพ เด็กที่วิ่งไล่แมวหลังบ้านเด็กที่ขอให้แม่ซื้อลิปสติกแท่งแรก แต่ไม่มีใครซื้อให้ ตอนนี้ทั้งประเทศด่าเขา คนรุมประณามเขา แต่สำหรับเรา เขายังเป็นลูก ถึงจะเป็นลูกที่ทำผิด เราก็แค่หวังว่า สักวันหนึ่งเขาจะยอมให้อภัยตัวเอง และสักวันหนึ่ง เขาจะรู้ว่า อย่างน้อยยังมีเราที่ไม่ทิ้งเขาเลย แม้แต่นาทีเดียว บทเรียนจากคดีเจ๊หง ฉบับสั้น ไว้ใจผิดคอนอ อาจแลกด้วยทั้งชีวิตในยุคที่ทุกอย่างปลอมได้ แม้แต่เพศ ระวังใจของคุณให้ดีความลับในโลก ออนไลน์ ไม่มีอยู่จริงคนเหงา ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คนที่ฉวยโอกาสจากความเหงา อันตรายที่สุด บางครั้ง อาชญากรรมร้ายแรง เริ่มจากแค่ อยากมีคนรัก คดีนี้ไม่ได้ทำให้เรากลัวคนแปลกหน้า แต่ทำให้เรากลัว สิ่งที่เราอยากเชื่อ